งานวิจัยล่าสุดจากมหาวิทยาลัยเซมเมลไวส์ประเทศฮังการี ได้เผยข้อมูลที่น่าสนใจว่า การนอนมากเกินไป มากกว่า เก้า ชั่วโมงต่อคืน อาจมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร สูงกว่าการนอนน้อย น้อยกว่า เจ็ด ชั่วโมง โดยมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์และ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ตามลำดับ ซึ่งขัดกับความเชื่อของคนส่วนใหญ่ บทสรุปจากนักวิจัยชี้ว่า การนอนมากไม่ได้เป็นสาเหตุโดยตรง แต่เป็นสัญญาณเตือนของปัญหาสุขภาพที่ซ่อนอยู่ เช่น โรคเรื้อรัง อาการแทรกซ้อนจากการใช้ยา หรือพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพอย่างการสูบบุหรี่ และโรคอ้วน ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ร่างกายอ่อนเพลียและต้องการพักผ่อนมากขึ้น อย่างไรก็ตาม งานวิจัยยังพูดถึงกรณีพิเศษของผู้ที่มียีน เอส ไอ เค ขีด เอ็น เจ็ดแปดสาม วาย ที่ทำให้บางคนสามารถนอนน้อยเพียง สี่ถึงหก ชั่วโมง แต่ยังคงมีสุขภาพดีและสดชื่นได้ แต่นักวิจัยย้ำว่าคนกลุ่มนี้มีน้อยมาก และคนส่วนใหญ่ยังคงต้องการการนอนอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เพื่อป้องกันปัญหาสุขภาพร้ายแรง
ในโลกของการลงทุนและเทคโนโลยีที่เต็มไปด้วยข้อมูล การตัดสินใจ การนอนหลับที่มีคุณภาพถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม การนอนที่เหมาะสมช่วยให้สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์ที่ซับซ้อน และลดความเสี่ยงในการตัดสินใจผิดพลาดที่อาจนำไปสู่ความเสียหายทางการเงิน การนอนมากเกินไปจนเป็นสัญญาณเตือนของปัญหาสุขภาพย่อมส่งผลกระทบโดยตรงต่อประสิทธิภาพการทำงานและการตัดสินใจในระยะยาว ดังนั้นการให้ความสำคัญกับคุณภาพการนอนจึงเป็นเสมือนการลงทุนที่สำคัญที่สุดในตัวเองครับ แล้วคุณล่ะครับ ปกตินอนกี่ชั่วโมงต่อคืน และเคยสังเกตหรือไม่ว่าทำไมบางวันถึงรู้สึกเพลียมากกว่าปกติ ทั้งที่ก็นอนเยอะแล้ว ลองมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ